เนี่ยครับวันนี้จะมาปลูกต้นมาโกเดสนะครับมาโกเดสนี่ครับดู ลายมันก็ ขวางๆเนี่ยครับ ออกเขียวๆหน่อยนะครับ นะครับมาโกเดสนี่เราก็ปลูกด้วยเนี่ยครับ ใบก้ามปู ผมใบก้ามปูหมักนะครับตัวนี้ คือไอ้ปูใส่ถุงทิ้งไว้ครับประมาณเป็นปีแล้วครับเนี่ยนี่ปีกว่าแล้วให้เป็นผงเนี่ยอย่างน้อยก็6 เดือนขึ้นไปนะครับ1ส่วนนะครับแล้วก็ หินภูเขาไฟ1ส่วน ถ้ามีเม็ดใหญ่กว่านี้ก็ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวพอดีผมมีเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็ เลยใส่ เม็ด popper ไปหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันดูโป่งกว่านี้หน่อยครับกลัวมันไม่โป่งพอถ้าเรามีเม็ดใหญ่ก็ใส่เม็ดใหญ่1ส่วนนี่นะครับถ้านี่1ส่วนนะครับเขาเจ้ากันแล้วปลูกกันครับ บางคนก็ใส่ทรายไป1ส่วนนะครับ แล้วแต่นะครับแต่ผมไม่ใส่นะครับประมาณนี้เลยอย่างละส่วน แล้วเดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับผสมดินให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็หากระถางมานะครับแล้วก็รองด้วย หินก่อสร้างนะครับ สักหน่อยก็ประมาณนี้ครับแค่นี้ ครับแล้วก็เดี๋ยวปลูกกันครับใส่จริงไม่ต้องกระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับเล็กกว่านี้นะครับยิ่งใหญ่ไปนะครับ ดีมีอย่างนี้ เพราะว่าต้นมันเล็กเราถ้าเราใหญ่ไปมันจะอุ้มน้ำมากไปนะครับอย่างนี้เราก็ต้องลดน้ำให้น้อยลงหน่อยนะครับ อย่าลดบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแฉะไป ปลูกเลยครับอย่าให้ลึกมากนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เป็นเรียบร้อย เดี๋ยวจะปลูก3ต้นนะครับ ต้นนึงก็เหมือนเดิม นี่ครับ ต้นนี้มันจะ ทอดเลื้อยไปแล้วก็ แตกใบ ยอดตามข้อนะครับ แล้วก็เอาไว้ในร่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำยาเร่งรากกันหน่อย อันนี้ผมก็แช่น้ำยาเร่งรากแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ อีกต้นหนึ่งครับ มาโกเดสเนี่ยสวยนะครับ มันจะออกโทนออกเขียวหน่อยนะครับ ลายเส้นจะเขียวแบบ สะท้อนแสงเลยครับ ชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะครับตัวนี้ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปลูกเลี้ยงในร่มนะครับ แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับมาโกเดสครับ ตัวนี้ปลูกมา 23 วันนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ข้อแตกต่างของสองต้นนี้นะครับ อีกต้นนี้ผมใส่ถุงอบนะครับ ต้นนี้ไม่ใส่ถุงอบนะครับ ก็ปกติครับผมก็ปลูก ไม่ต้องใส่ถุงอบ หรือใส่ถุงอบก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ใส่ถุงอบนี่เราต้นนี้ใส่ถุงอบนะครับ ก็ เราไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องรดน้ำอะไรประมาณนี้ครับ แต่นี้ก็ต้องรดน้ำทุกวัน แต่ก็ความแตกต่างไม่แตกต่างกันนะครับ นี่ก็เริ่มแตกใบใหม่นะครับเนี่ย นะครับ แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นมาโกเดสครับปลูกมา1 เดือน 20 วันครับ ก็มีแตกใบใหม่มานะครับ เนี่ยใบนี้ อันนี้ก็แตกใหม่นี่ก็แตกใบใหม่มานะครับ ตัวนี้คือก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ ถ้าช่วงฝนตกปล่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องรดน้ำนะผมเคยเจอตกต่อกัน10 วันนะครับ ก็ไม่ลดเลยนะครับ แล้วก็รดไตรโคเดอร์มาไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันมันเน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามคุมน้ำไว้นะครับ ถ้าเรารดน้ำ มากไปเลยได้นับน้ำมากไปก็ทำให้เน่าได้นะครับ แต่นี่ผมก็ ใช้ดินโป่งก็คง อยู่ได้ครับ แต่เราก็พยายามต้องดูด้วยนะครับว่า มันไม่แฉะเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูแลอย่างนี้แล้วผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ต้นมาโกเดสครับ ต้นนี้ปลูกมา2 เดือนกับ 23 วันนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ เป็นลายสายฟ้า นะครับ ก็ เป็นต้นที่สวยเลยครับต้นนี้ ก็ปลูกไม่ยากนะครับต้นนี้ก็ เราก็ปลูก อยู่ใต้ต้นไม้ครับผมนี่ปลูกใต้ต้นไม้แล้วรดน้ำวันละครั้งนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ พยายาม ดูถ้าปลูกใต้ต้นไม้นะครับ อย่าให้เวลาน้ำหยดลงเนี่ยครับ มันจะดินกระจายไป เราก็คอยเอาหินภูเขาไฟมาเติมมั่งนะครับ ดินมาเติมมั่ง ก็ไม่เป็นอะไรแล้วครับ นะครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับให้ดูอีกต้นครับดูก็เหมือนต้นนี้มี2ยอดนะแล้วนี่ใบเกิดใหม่มานะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็น่าปลูกครับว่าเป็นต้นที่มีในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ ต้นนี้ สวยมากครับ เป็นลายสายฟ้าครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบปลูกก็ลองหามาปลูกนะครับ ครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ต้นมาโกเดสครับปลูกมา4 เดือนกับ1 วันแล้วครับเริ่มออกดอกแล้วครับนี่ครับ นี่ประมาณแตกมาแล้วครับ นี่ที่ถ่ายนี่ก็เดือนมกรานะครับเขาอาจจะออกช่วงหน้าหนาวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าดอกเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวอัปเดตดูเรื่อยๆครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับอีกต้นก็ออกดอกเหมือนกันครับนี่ ครับ นี่ครับก็เดี๋ยวจะคอยให้ดูว่า ดอกก็จะสวยเปล่านะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มออกเล็กๆเหมือนกันครับ นี่ครับมี3ต้นก็ออกหมดนะครับ ครับแล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นมาโกเดสครับตัวนี้ปลูกมา1 เดือนกับ1 วันนะครับ นะครับ ก็ดอกเขาก็ เนี่ย จากที่ถ่ายครั้งที่แล้วนี่ผ่านมา1 วันนะครับ ก็ โตมาระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับอีกต้นหนึ่งก็ ขึ้นเหมือนช่อมาแล้ว ใหญ่กว่าเดิมหน่อยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนะครับว่าดอกใกล้ๆก็จะ เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ดอกใกล้ๆเขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบานผมจะ ถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับดอกใกล้ๆอีกต้นนะครับนี่อันนี้ก็ ออกมาจาก เหมือนตัวหุ้มเปลือกหุ้มดอกนะครับ เนี่ยครับตัวนี้กำลังจะออก กำลังจะดีดออกมาแล้วนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบานจะ ถ่ายดูอีกทีครับ เนี่ยครับมาโกเดสครับ ต้นนี้นะครับปลูกมา4 เดือนกับ15 วันนะครับ ตั้งแต่ดอกออกเล็กๆนะครับถึงวันนี้ก็1 เดือนกับ1 วันนะครับ ก็เริ่มเป็นช่อแล้วครับแต่ยังไม่บานนะครับ เดี๋ยวบานจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีก2ต้นครับ เนี่ยครับอีกต้นหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่บานมากเดี๋ยวจะซูมให้ดูดอกอีกทีครับ เนี่ยครับดอกเขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบานจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับส่วนอีกต้นครับช่อก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวก็รอบานนะครับ บานแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นมาโกเดสครับตัวนี้ปลูกมา4 เดือนกับ22 วันนะครับ ดอกก็เริ่มจะเหมือนจะบานแล้วนะครับเป็นช่อจะบานแล้ว ประมาณนี้ครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวถ่ายดูนะครับ อันนี้ครับอีกต้นหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายช่อดอกใกล้ๆให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับดอกใกล้ๆเขานะครับ เดี๋ยวถ้าบานยังไงจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับต้นมาโกเดสครับตัวนี้ปลูกมา5 เดือนกับ1 วันนะครับ ดอกตั้งแต่เล็กๆถึงวันนี้นะครับก็1 เดือนนะครับ เดือนนี้เดือนกุมภานะครับก็ออกประมาณเดือนกุมภามกรากุมภาประมาณนี้ครับ เริ่มใกล้จะเหมือนจะบานนะครับแต่ยังไม่บานนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นก่อนครับ อีกต้นครับเหมือนปากเขาใกล้จะเปิดนิดๆครับนิดๆหน่อยๆครับแต่ยังไม่เปิดดีนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับปากเขาเริ่มอ้านิดๆนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเขาบานเต็มที่ยังไงผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสองช่อนี้ก็ยังไม่บานนะครับเขาจะบานจากดอกล่างขึ้นบนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับยัง ไม่บานเดี๋ยวถ้าบานยังไงผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับว่าดอกเขาเป็นยังไง นี่ครับต้นมาโกเดสครับตัวนี้ปลูกมา5 เดือนกับ9 วันนะครับดอกตั้งแต่ ถ่ายครั้งแรกนะครับถึงวันนี้ก็1 เดือนกับ8 วันนะครับเริ่มบานแล้วนะครับ บานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยประมาณแถวนี้ละ ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับ แล้วเดี๋ยว จะถ่ายซูมให้ดูอีกทีครับ ครับ เนี่ยครับถ่ายให้ดูช่อดอกครับก็ เป็นต้นที่ดอกสวยนะครับ สวยมากครับต้นนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะซูมดอกใกล้ๆให้ดูอีกทีนะครับว่าดอกเขาเป็นยังไง เนี่ยครับดอกเขาใกล้ๆก็ประมาณนี้ครับก็สวยนะครับสี ออกโอรสโอรสหน่อยครับก็เป็นต้นที่ดอกสวยครับ เนี่ยครับ สวยนะครับต้นนี้ ใบก็สวยดอกก็สวยครับ นี่ครับส่วนอีกต้นนะครับก็ ดอกก็เริ่มบานเหมือนกันนะครับ ดอกก็เริ่มบานเหมือนกันแหละ แล้วก็ต้นนี้คือ มีต้นเดียวแต่แตก ต้นใหม่ต้นหนึ่งครับตรงนี้ครับข้างๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับเขาก็แตกต้นมานี่ อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ระวังพวกหอยทากนะครับเนี่ยมีกัดไป นี่นะครับแตกใหม่ต้นแหละ แล้วก็แตกจากต้นจากต้นจากต้นเขาเนี่ยครับแตกออกมา ไงเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ต้นมาโกเดสต้นนี้ครับ ปลูกมา 5 เดือนกับ 24 วันแล้วนะครับ ดอกนี่ก็ตั้งแต่ถ่ายครั้งแรกนะครับเป็นดอกเล็กๆนะครับ ถึงวันนี้ก็ 1 เดือนกับ 23 วันนะครับ เนี่ยก็เริ่ม จะเหลือดอกสุดท้ายแล้วนะครับ ประมาณดอกสุดท้ายเดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ดอกเขาใกล้ๆนะครับ ก็เนี่ย น่าจะเป็นดอกสุดท้ายนะครับ ดอกนี้นะครับ ก็อยู่ไม่เกิน 2 เดือนครับ ประมาณ เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ แล้วแต่สภาพอากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็ สวยนะครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ